รายงานผลการดำเนินการโครงการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนวัดนวลจันทร์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวสรินพร แจ่มจันทร์ ตำแหน่งครูคศ1ลักษณะของโครงการ เป็นโครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเด็นพิจารณาที่ 3.4 ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ข้อที่ 3 ของโรงเรียนวัดนวลจันทร์ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลยุทธ์ที่ 6 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล วัตถุประสงค์ เพื่อตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสม ตัวชี้วัดความสำเร็จ ครูร้อยละ 100 ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับตัวชี้วัด วิธีการวัดผลโดยการสำรวจและการสอบถาม เครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลแบบสำรวจและแบบสอบถาม โครงการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ 1. การวิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตร 2. การจัดทำแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนหรือ ปพ 5 3. กิจกรรมวิเคราะห์เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ 4. การทำวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมวิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตร ดำเนินการโดยครูผู้สอนในแต่ละวิชาได้จัดทำหน่วยการจัดการเรียนรู้ ระบุตัวชี้วัดและกำหนดค่าน้ำหนักคะแนนให้เหมาะสมสอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตร กิจกรรมจัดทำแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนปพ 5 ดำเนินการโดยครูผู้สอนทุกวิชาทุกคนทำการวัดและประเมินผลตามตัวชี้วัดและบันทึกน้ำหนักคะแนน รายงานแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนปพ 5 ภาคเรียนละ 2 ครั้ง ตลอดปีการศึกษา 4 ครั้ง กิจกรรมวิเคราะห์เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผล ดำเนินการโดยครูผู้สอนทุกวิชาทุกคนออกแบบเครื่องมือวัด ประเมินผลให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและดำเนินการวัดและประเมินผลโดยใช้เครื่องมือที่กำหนดไว้ จากแบบสอบถามการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลในการเรียนการสอนออนไลน์ ครูใช้แบบฝึกหัดในการวัดและประเมินผลจำนวน 13 คนคิดเป็นร้อยละ 50 ใช้แบบทดสอบในการวัดและประเมินผลจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 42.3 ใช้ชิ้นงานในการวัดและประเมินผลจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 3.8 และใช้ใบงานในการวัดและประเมินผลจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 3.8 ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินโครงการพบว่าครูมีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนการเรียนรู้ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและนำผลมาพัฒนาผู้เรียนทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 เป็นไปตามวัตถุประสงค์และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ